สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมวยหูตามชัยภูมินะครับวันนี้เจอกับผมในศึกมวยไทยพลังใหม่ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินมวยชก 18 นาฬิกานะครับ ก็ก่อนจะเข้าวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ฝากสมาชิกด้วยนะครับใครต้องการเข้ากลุ่มสืบมวยใครต้องการอัปเดตข่าวสารวงการมวยฟรีนะครับ ใครต้องการฟังภาคสดลายเสียงฟังฟรีทุกวันจากเวทีนะครับครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทยสมาชิกแอดมาได้เลยที่ MST22 นะครับวันนี้มวยรักมวยชอบในศึกมวยไทยพลังใหม่เนี่ยผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้าลำน้ำโขง BS มวยไทยนะต่อยกับยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับลำน้ำโขง BS มวยไทยเด็กจากสปป.ลาวนะครับอายุ 25 สูง 167 นะชกมาประมาณ100ไฟต์เลยนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียว อาวุธหนักแรงนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย BS มวยไทยน้ำหนักไปปล่อย 65 กิโลวันนี้ต่อยกับยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับอายุ 17 เด็กจากโคราชสูง 168 ชกมาประมาณ 80 ไฟต์นะครับเป็นมวยเตะหนักอาวุธหนักแรงซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอโชคศักดิ์ศรี ไอแดงเนี่ยไฟล่าสุดก็โชว์ไว้สวยเลยชนะนอกเจ้าเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์มาส่วนน้ำเงินนะครับทางด้านเจ้ายอดสนั่นแพ้คะแนนปานเพชรศิษย์สั่งปราบมาคู่นี้ต้นๆเนี่ยลุ้นนับลุ้นน็อกก็ต้องทางด้านเจ้าลำน้ำโขงส่วนท้ายๆนะครับลูกหนักแรงหัวจิตหัวใจดีสู้ดีแต่ว่าเบอร์มวยเป็นรองหน่อย ไปทางด้านเจ้ายอดสนั่นวันนี้เบียดกันไปแล้วสมาชิกชอบกันที่ท้ายๆนะครับชอบมวยหน้าเสือตรงเงินดีวันนี้ผมชอบมากๆที่ยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีวันนี้แจ้งเกิดได้แน่นอนส่วนมวยรักมวยชอบอีกคู่ผมชอบไประหว่างเจ้าเหล็กก้า BS มวยไทยต่อยกับช่วยชาติชูมารูนฟาร์มนะครับเหล็กก้า BS มวยไทยหรือชื่อเดิมๆเหล็กก้าสอโต้งตลิ่งชันเหล็กก้าตอผิวหล่อพักดีเหล็กก้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยเดินครับเด็กจากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาประมาณ100ไฟต์เป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับเก๋าเกม อายุ 19 สูง 175 ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย BS มวยไทยน้ำหนักไปปล่อย 62 กิโลไฟล่าสุดก็กลับมาหายใจชนะแพตตี้สอพงษ์อมรส่วนช่วยชาติชูมารูนฟาร์มหรือเจ้าช่วยชาติช้างนครศรีเดิมนะครับอายุ 20 สูง 175 เด็กจากท่าสาราจังหวัดนครศรีชกมาประมาณ 60 ไฟต์เป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับเก๋าเกมเช่นกันน้ำหนักปล่อยๆ60 กิโลนะครับไฟนี้ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อย้ำสวนวันนี้เบียดกันไปเบียดกันมาสมาชิกช่วยชาตินะครับช่วยชาติวันนี้ ฝีมือมวยหลากหลายกว่าท้ายๆดีกว่าแพ้มาบ่อยก็จริงแต่วันนี้ซ้อมดีมากๆนะครับส่วนเหล็กก้าต้นๆไปก่อนแต่ว่าท้ายๆนี่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่วันนี้เบียดกันไปเนี่ยผมชอบมากๆหนึ่งตัวทางด้านช่วยชาติชูมารูนฟาร์มวันนี้แจ้งเกิดแน่นอนขอให้สมาชิกเฮงรวยๆสวัสดีครับ